วิทย์คณิต วิชาสุดฮิตที่นักเรียนคิดว่ายาก เปลี่ยนเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย ด้วย MCP Intensive course Science and Math สิคะ
조금 더 힘을 내라고 안개 속에 가려져 한 줄기 빛도 없이
เน้นเนื้อหาทฤษฎีเข้มข้น ผ่านเทคโนโลยีที่ทันสมัยหลากหลายรูปแบบ เพื่อปูทางเข้าสู่ห้องเรียน Gifted โดยกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ
เน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกลงมือปฏิบัติ
ผ่านกิจกรรมการทดลองหลากหลายรูปแบบ
나를 일으켜 달려나가
เด็กๆ จะได้เรียนรู้อย่างสนุกสนานและเข้าใจถึงกระบวนการของการได้มามากกว่าการพุ่งเป้าไปที่คำตอบสุดท้าย มากไปกว่านั้น คือการที่เด็กจะได้ฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อให้ความรู้คงทนติดตัวผู้เรียนอย่างถาวร ไม่ใช่เพียงแค่การท่องจำแต่ต้องลงมือทำจริง
모든 날 속 있어 끝없이 달려봐 거친 세상 속 삶이 나를 누르고 점점
ได้ฝึกทักษะและกระบวนการทางคณิตศาสตร์ ได้แก่ ทักษะกระบวนการแก้ปัญหา ทักษะกระบวนการให้เหตุผล ทักษะการสื่อสารและการนำเสนอ ทักษะกระบวนการเชื่อมโยงทางคณิตศาสตร์
남과 다른 시선에 또다시 뒤처지는 그런 날들에
และการคิดริเริ่มสร้างสรรค์
느껴 달려나가 지금부터 시작해봐 앞을 달려 Running running 세상에 소리쳐 막다른 길이
เน้นการติวเข้ม ตะลุยโจทย์ สู่สนามสอบที่ท้าทาย เช่น ทีเด็ด สสวท นานาชาติ แอสม็อบ แอสโม
เมื่อการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ไม่ถูกปิดกั้นแค่ในตำรา
เด็กๆ จะสามารถปลดปล่อยจินตนาการและการคิดอย่างเป็นขั้นตอน
จดจำได้เองโดยไม่ต้องเอาแต่นั่งท่องในตำรา
สิบเจ็ด เมษายนนี้เจอกันนะครับ
I can be the one I want.